สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube The Safety Coach ครับ วันนี้ได้บทความหนึ่งครับของอาจารย์สราวุธ สุธรรมาสาครับ ซึ่งเป็นบทความที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทหน้าที่ของจป.วิชาชีพในยุคใหม่นะครับ ซึ่งผมเอาบทความนี้มาจากเพจ OSH Matters นะครับของอาจารย์สราวุธครับ คือในช่วงหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ทำ YouTube เลยเนื่องจากรู้สึกเหมือนเราขาดคอนเทนต์แล้วก็เป็นความโชคดีมากนะครับที่อาจารย์สราวุธเนี่ยได้เขียนบทความดี ๆ ในเพจ OSH Matters มีประโยชน์มากครับ แล้วก็จะช่วยทำให้วิชาชีพ Safety เนี่ยมีคุณค่า แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับบทความเนี่ยได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่ของจป.วิชาชีพ ซึ่งมันจะมีเรื่องราวใหม่ๆ เกิดขึ้นมากกว่าแค่เรื่องของ safety ครับ โดยเฉพาะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่ในสภาวะที่มีการระบาดของโคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 เนี่ย ซึ่งงานจป.ปกติเนี่ยมันยุ่งอยู่แล้วนะครับ มันเยอะอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าในช่วงที่มีการระบาดของโควิดเนี่ยมันมีงานที่เกิดขึ้นมาก ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของ health คือสุขภาพครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตหรือ mental health เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอาจารย์เขาได้เขียนเรื่องราวไว้ยังไงบ้างนะครับ โอเค เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ของ Safety EHS Professionals เนี่ย จากการสำรวจความเห็นของวงการในอเมริกานะครับที่ทำงานเกี่ยวข้องกับด้าน EHS หรือ Environment Health Safety นะครับว่าเขาทำอะไรบ้าง จากการศึกษาเนี่ยพบว่า 73% ของคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามันมีงานใหม่ที่เกิดขึ้นที่ต้องทำนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับ 1 ก็คือเรื่องของ worker health tracking and confidentiality นะครับ คือ 49%ตรงเนี้ยได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาตรงนี้นะครับ ก็จะมีปัญหาเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของโครงการในด้านสุขภาพมากขึ้น ซึ่งปกติจะเป็นหน้าที่ของ nurse หรือพยาบาล แต่ตอนนี้ทาง EHS Professionals ก็ต้องไปช่วยกันเต็มที่เลยนะครับ โดยจะต้องเกาะติดกับข่าวสารอัปเดตไม่ว่าจะเป็นของ NIOSH แล้วก็ Total Worker Health นะครับว่าเป็นยังไงบ้างรวมถึงนำไปประยุกต์ใช้ครับ ข้อ 2 จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ mental health and worker well-being programs ตรงนี้ 49%นะครับที่เห็นด้วยว่าจะต้องมีการทำเกี่ยวกับโปรแกรมด้านสุขภาพมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยเรื่องของสุขภาพจิตเนี่ย มีความสำคัญมากโดยทางตะวันตกเนี่ยก็ทำเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ในบ้านเราเนี่ยอันนี้ส่วนตัวนะครับ ก็คือขออนุญาตเพิ่มเข้าไปโดยที่ผมเห็นส่วนใหญ่จป.ก็จะทำตามกฎหมายที่กำหนดไว้ แล้วเราจะเน้นหนักไปในเรื่องของ safety เป็นหลักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ workplace เป็นส่วนมาก แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของ health แล้วก็ mental health เนี่ยมันสำคัญมากนะครับ อย่างที่เราเคยได้ยินกันสม่ำเสมอก็คือว่าใจเนี่ยมันเป็นประธานนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะจัดการใจได้ดี การกระทำมันก็จะดีไปด้วยครับ กายก็จะดีไปด้วย คือถ้าเรามองแล้วเนี่ยของเรายังน้อยอยู่เรื่องของ mental health ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมี ISO ตัวหนึ่ง ผมไม่แน่ใจประกาศหรือยังนะ จะเกี่ยวกับเรื่องของจิตสังคมเนี่ย ซึ่งมันน่าสนใจมาก เพราะว่าปัจจุบันต้องกลับมาดูเรื่องของอารมณ์คนนะครับ ความเครียดมันเกิดขึ้นเยอะ เหมือนที่เราสงสัยกันนะครับว่าปัจจุบันโลกเนี่ยมันมีความสะดวกสบายมากขึ้น แต่ทำไมความสุขในชีวิตของคนจึงลดน้อยลงนะครับ ข้อ 3 เนี่ยเขียนไว้ว่า sustainability compliance 38% ก็คือเรื่องของความยั่งยืนแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกไปจป.วิชาชีพในโรงงานทั่วๆไปเนี่ยก็น่าจะจับมาทำได้นะครับในการยกระดับการทำงาน ซึ่งเป็นเรื่องในกระแสระดับนานาชาติที่จะต้องทำนะครับ เรื่องของ sustainability ครับ ความยั่งยืนในธุรกิจ ข้อ 4 workspace design and workflow process 34% ตรงนี้เป็นเรื่องของการออกแบบสถานที่ทำงานนะครับ หรือ workstation ที่เรารู้จักกันก็คือการยาศาสตร์หรือ ergonomics นะครับ คือหลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับ แต่ผมก็มีความเชื่อครับว่าอะไรที่มันได้มาง่ายๆเนี่ย ผลลัพธ์มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกครับ ถ้าเราลองทำเรื่องยากๆ เรื่องที่คนอื่นไม่ค่อยได้ทำเนี่ย มันน่าจะทำให้ผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างจะดี แล้วก็มีคุณค่ามากกว่าครับ ผมเคยอ่านในหนังสือของดร.สกอตต์ เกลเลอร์นะครับ แล้วก็มีการศึกษาของดร.ผมจำชื่อน่าจะกัสโตสักอย่างนะครับ เขาก็ทำการศึกษาแล้วเขาพบว่าเรื่องของ ergonomics เนี่ยมันมีผลต่อการลดอุบัติเหตุสูงมากเลยนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจคิดว่าจะเป็นเพียงแค่การจัดเรื่องของ workstation การออกแบบเครื่องจักรอุปกรณ์ให้มันทำงานสะดวกสบายเนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของอากาศก็มีผลครับ อย่างตอนนี้ร้อนมาก ร้อนจนหงุดหงิด ร้อนจนรู้สึกว่าเรามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าว่าทำไมคิดอะไรไม่ค่อยออก มีความขี้เกียจ มีความเบื่อหน่าย ซึ่งมันมีผลจริงๆครับ เรื่องของอุณหภูมิและก็สภาพแวดล้อมที่เราอยู่นะ ก็ลองดูเรื่องตรงนี้ด้วยครับ ในข้อที่ 5 เป็นเรื่องของ business continuity planning นะครับ 33% ก็คือในโรงงานบ้านเราเนี่ย และก็รัฐวิสาหกิจรวมถึงหน่วยงานราชการบางแห่งนะครับ ก็ ยัง มีการหยิบยกมาบ้างนะครับ หยิบเอามอกมาอ่านก็น่าสนใจครับ เพราะว่าปัญหาทางด้าน Health and Safety และ NY เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ทำให้ โรงงานเนี่ยล้มกันได้เลยนะครับ เราก็เห็นหลายโรงที่ เจ๊งไปก็เพราะเกิด เหตุร้ายๆเหตุแรงๆ เกิดขึ้นนะครับ อุบัติภัยต่างๆ ข้อ 6 นะครับจะเป็น Cyber Security and Data Privacy 10% นะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ job ของทาง Safety โดยตรงนะครับ แต่งานของเราเนี่ย เรามีข้อมูลค่อนข้างเยอะ และบางทีเราคุย มันก็อาจจะลอยไปลอยมาครับ ข้อมูลมันไม่เป็น Data แล้วก็โลกปัจจุบันมันจะไปต้องใช้เรื่องของ Big Data ค่อนข้างเยอะ ลองคุยกับ IT แล้วก็หา Apps หรือไม่ก็หา Database สักอย่างเนี่ย ซึ่งมันช่วยทำให้ข้อมูลเราไม่สูญหาย รวมไปถึงสามารถสื่อสารได้ดีก็จะช่วยได้ดีมากนะครับ โอเค ข้อสุดท้ายคือ Supplier Financial Tracking 6% ตรงนี้ก็คือถ้ามองแล้วก็คือเรื่องของการจัดซื้อนะครับ จัดซื้อจัดหา ซึ่งตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ job โดยตรงของทางจป.นะครับ เช่นเราจะหาหลักสูตรอบรม แล้วก็ติดต่อทางฝ่าย Training ฝ่าย HR หรือจะซื้ออุปกรณ์ Safety ก็ติดต่อฝ่าย Procurement ให้เขาไปหาให้ แต่พอเอาจริงแล้วเนี่ย ปัจจุบันผมก็เห็นนะครับ น้องๆ Safety หลายคนเนี่ยก็ติดต่อผมมาโดยตรง แล้วก็ทำนู่นทำนี่เองหมดเลยนะครับ คงจะเป็นเทรนด์สักเทรนด์หนึ่งที่มันเริ่มจะเปลี่ยนไป แต่จริงๆแล้วในอเมริกาเขาทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับ ผมเคยอยู่บริษัทตะวันตก แล้วก็บริษัทอเมริกันเนี่ย เขาเป็นแบบนี้นะ จะไม่ค่อยเหมือนของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจะแบ่งให้ทาง training หรือว่าฝ่ายจัดซื้อเนี่ยไปจัดการ แต่ตอนที่ผมอยู่เนี่ยเขาให้เราจัดการเองหมดเลยนะครับ ซึ่งก็อ๋อจริงๆมันเป็นแบบนี้เหรอวะเราก็เริ่มสังเกตได้ทันทีที่ได้อ่านบทความนี้นะครับ คือสมัยนั้นก็ทำแทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาวิทยากรเอง การจัดเบรก จัดอาหาร แล้วก็ทำ training record ทำอะไรเป็นของเราหมดเลยครับ ก็คือฝรั่งเขาไม่ค่อยใช้คนเยอะ แล้วก็ถือว่าคนหนึ่งเนี่ยจะต้องทำ อะไรได้มากๆนะครับ โอเค ก็จากบทความนี้อาจารย์สรวุฒิก็สรุปมาว่าจะเห็นว่างาน Health and Safety เนี่ย ในสายตาของคนที่ตอบคำถามเนี่ยทั้งหมด 314 คนเนี่ยที่มองไปในอนาคตเกี่ยวกับความรับผิดชอบนี้ มองไปว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันค่อนข้างจะมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ อยู่ที่ 91% เลยทีเดียว นั่นหมายความว่าเทรนด์ในปัจจุบันเราจะรู้แค่เรื่องของ safety อย่างเดียวไม่ได้นะครับจำเป็นจะต้องรู้เรื่องของ health ซึ่งตรงนี้จะเป็นข้อดีครับสำหรับคนที่จบอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยมาโดยตรง เพราะเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ physiology anatomy นะครับ biochem เราเรียนมาหมดเลยรวมถึงเรื่องของพิษวิทยาเนี่ย ดังนั้นเรื่องของ health จึงเป็นเรื่องที่สำคัญและเราทิ้งไม่ได้จริงๆนะครับ และที่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใหม่ นะครับสำหรับผมเนี่ยก็คือเรื่องของ mental health ซึ่งผมก็เชื่อว่าตรงนี้อาจจะไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษากันมากเท่าไหร่ แต่ถ้ามีอะไรจะมาช่วยมาแชร์มาแบ่งปันนะครับ เพราะส่วนตัวสนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมาก นะครับ ดังนั้นเนี่ยในจป.บ้านเราก็ต้องมีการทบทวนเรื่องเหล่านี้นะครับว่า อย่าไปแยก ว่าเป็นเรื่องของหน่วยงานที่ดูแลสุขภาพนะครับ คือบางทีมันต้องมีการ integrate เอามารวมๆกันนะครับ แล้วก็ทำไปด้วยกัน ก็คือข้อมูลนี้มาจาก The State of Safety and Beyond Survey นะครับ โดย Avesta และ EHS Daily Advisor นะครับ มีคนเข้ามาตอบคำถามด้วย 314 คน ก็เป็น EHS Professional ส่วนใหญ่ โดยถามการดำเนินงานในปัจจุบัน และความคิดเห็นในอนาคตจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็ต้องกล่าวขอบคุณอาจารย์สราวุธ สุธรรมาสาอีกครั้งนะครับ เจ้าของเพจ OSH Matters นะครับ กับอาจารย์สราวุธ สุธรรม มาสาครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ซึ่ง ผมชอบนะ ผมติดตามแล้วก็มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เราสามารถที่จะไปแชร์ไปแบ่งปันต่อ ต้องขออนุญาตอาจารย์ด้วยนะครับ เอามาเผยแพร่และคิดว่า มีประโยชน์มากๆ อย่าลืมกดติดตามเพจ OSH Matters กับอาจารย์สราวุธด้วยนะครับอ่ะขออนุญาตขายของนะครับมาเลย เล่มนี้นะครับ Safety Leadership ผู้นำด้านความปลอดภัยมาแล้วนะครับ ราคาพิเศษ ใครสนใจก็แอดไลน์ @thesafetycoach เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ที่คอมเมนต์หรือไม่ก็ที่คำอธิบายด้านล่างนะครับ ส่วนแก้ว The Safety Coach ก็ยังมีอยู่นะครับ มีฝาปิดกันความร้อนกันความเย็นแล้วก็เวลาจับแก้วเนี่ยไม่ร้อนไม่เย็นไม่มีคราบหยดน้ำต่างๆ ปลอดภัยแน่นอนนะครับอ่ะโอเค ก็วันนี้คุยกันเท่านี้ครับ มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกัน แอดไลน์มาคุยกัน มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ